ท่วมหมดเลยนะ ไม่มีเหลือเลย เนี่ยบริเวณของแปลงนาพี่ป๊อย ทางนู้นน้ำไปเยอะไหม ไม่มีบอก เหรอแล้วทำไงอ่ะ คุณก็เสียเข้า ดูสิ นี่แหละชีวิตชาวนา ไหลไปนู่น เจ้าของนาก็ต้องมา บริหารจัดการให้น้ำมัน แห้งอย่างรวดเร็วไม่งั้นข้าวจะเสียหายยับหมดเลยท่านผู้ชมคิดว่ารอดยากเนื่องจาก ดูบริเวณ วงกว้างของน้ำน่ะพื้นที่ที่ท่วมนะครับ ท่วมหนัก ท่วมหนักทีเดียว ทั้งแปลงมาเลย4 ไร่นะครับแต่ส่วนฝั่งนี้ของผู้ใหญ่ประนอมก็ไม่เป็นไรอันนี้รอดไม่เป็นไร ฮะ
จากประตูอาเซประตูยังปิด
อ๋อเหรอ ปรึกษากันท่านผู้ใหญ่เอ้ยอันนี้ของพี่ไม่เสียหายไม่เสียเนาะใช้ได้อยู่ นี่ท่านผู้ชม โอ้ยดูสิ นี่มันท่อนี่มันจะไหลแรงมากเลยท่อตรงนี้น่ะ ไหลมันจะแรงไหลไปยันนู่นน่ะ มันท่วม อ๋อเขาปล่อย
ต้องมาคืน
<laughs> ตรงเมื่อคืนน่ะ ดูสิ
ช่วย ยืมไปมาได้เท่ารุ่น เราสนามบอยยืมแล้วบอยยืมมัน
เจ้าของเขาก็ต้องบริหารจัดการดูสิมาคุยเศษใบไม้ออกใบข้าวใบหญ้า ออกด้วยไม่งั้นมันก็ ทับถมข้าวอยู่แบบนี้เลย โอ้ยไหลแรงด้วย ท่านผู้ชมน่าเห็นใจ ครับนี่แหละการทำนาการทำ อาชีพชาวนาน่ะถ้าแล้งก็ข้าวเสียถ้าน้ำมาเยอะ ก็เสียอีก ดูสิ นั่นน่ะสิ เป็นอาชีพที่หนักหนาสาหัส ดูน้ำท่วมหมดเลย <laughs> ท่วมหมดเลย
ฮะ ตัวกัด มีแต่ปีหนอ มากัดปียูเลยอ่ะเนี่ยกัดคือบ่ได้
ก็ว่าไม่ได้เลยเนี่ยตายหมดทั้งแปลงเลยเนี่ย เนาะน่าเห็นใจ โอ้นี่แหละท่านผู้ชมแปลงนาข้าว ที่ได้รับความเสียหายนะครับ แล้วก็ปรึกษาหารือกันทีมงานผู้ใหญ่ผู้ช่วยกรรมการก็จะ หาวิธีทางดำเนินการจัดการอย่างไรให้ ปัญหาเหล่านี้ลดลงไปบ้างตามสถานการณ์เนาะ อันนี้ก็ให้เขาปรึกษากันเองเราก็มาเก็บภาพบรรยากาศ ในสัดส่วนที่นำเสนอ ให้รับชมเนี่ยนี่คืออาชีพของชาวไร่ชาวนา ที่ทำนาเป็นอาชีพ ปีละครั้งบริเวณพื้นที่ตรงนี้เพราะไม่สามารถทำนาปรังได้ เพราะมันอยู่ในที่ดอนที่สูงนะครับอาศัยแต่ อาจจะน้ำฝนธรรมชาติน้ำคลองบ้างที่ สมาชิก ลงชื่อจัดสรรปันส่วนมาจากฝายนะครับ โอ้น้ำลึกมากเลยนะดูสิ ดูในร่างกายนะพี่เขาน่ะ เลยข้อหัวเข่าไปอีกนะ ความลึกของน้ำน่ะ ถ้าพูดก็เกือบจะถึงเอวถ้ามันลึกๆเข้ามาอีก โอ้ย เขาจะปิดยังไงก็ปิดไปเลยได้ไหมเนี่ยไม่ปิดก็ไม่อยู่หรอกเนาะ แล้วตอนนี้มันที่ลุ่มด้วยบริเวณที่ลุ่ม ดูสิ เนี่ยทางเข้าหมู่บ้านปริงนะครับตรงนี้ นั่นก็คือแยกไปบ้านตะเป็ก ไปบ้านยังเก่าก็ได้อย่างแปลงนี้เขาไม่ปัญหาหรอกเขาได้อยู่แล้ว เพราะข้าวเขา สูง <coughs> แล้วก็ น้ำก็ได้ นี่สมัยแต่ก่อนตรงนี้น้ำเยอะที่สุด เพราะมันอยู่ที่ลุ่ม เนาะ รถวิ่งมาแล้ว <coughs> เพราะมันเดี๋ยววันนี้ฝนก็ตกมาอีกนะ รถวิ่งเร็วจังเลย เดี๋ยวให้เขาปรึกษาหารือกัน ว่าจะทำอย่างไร โอ้ยน้ำไหลแรง
មួយថ្ងៃសោះមួយចេះហើយអូមក ខេតឡើង តែអូ ជួយ ចាយក
เนี่ย ไหลแรงมากเลยท่านผู้ชมดูสิ
ដាក់ទូគួយទៅទូ ឡើង
เนี่ยไหลเข้าท่อน่ะเห็นไหม
អើ ទូឡើងមកអត់គេទៅ លើទេ
ไหลเข้าท่อนั้นน่ะ โอ้ไหลแรงมากเลย
អើ
นี่เห็นไหมมันไหล เนี่ยแปลงข้าวของผู้ใหญ่ประนอม นมอะไร
สัตว์เราจะปลือโยกอเลยโอ้แก่เลย
อ๋อเขาทำนมตาลบอก อ๋อใครทำนั้นสวยจังเลย
ไม่รู้ใครท
<laughs>
บ้านของหมู่สาม
อ๋อหมู่สาม
โอ้ยโอ้ย
ที่นู่นน่ะเหรอเห็นได้เห็นเมื่อวานที่เขาทำขนมทำอะไรแถวนั้นน่ะ
เอง
หมู่
แล้วก็เชิญไหมแกใส่ลงกินเอาไว้ เมื่อวานทำอะไรนะหมู่บ้านยั่งยืน
อ๋อ
เขาจะไม่เข้าบอกกลัวเหรอ แม่นบอแม่น วันนี้ เจ็บกีนู้น
อืม
ไม่กดดูมันทุกคนเห็นว่าตกอะไรอ่ะแน่เลย
นี่เห็นไหมน้ำ
ถ้าอยากคุยกับเอง
ไหลแรงมากเลยท่านผู้ชมมีแต่น้ำ เสียหายเหมือนกันนะ
เอาเมื่อวานน่ะ
นี่
ที่นัมเบอร์วัน
อืม
ก็จัดกิจกรรมค่าน้ำ แต่การแสดงต่างๆก็เป็นของโรงเรียนครับชุมชน
ปีนี้วันนี้ท่าทางจะตกอย่างแน่นอนดูเมฆไปบนอากาศบนท้องฟ้าท่านผู้ชม ผมว่าต้องตกแน่นอนเลยลักษณะท่าทางแล้วนะ ดูสิโอ้ย เนี่ยดูทางไปทางโน้นอ่ะ เห็นใจเนาะ เห็นใจพี่น้องบ้านเราน่ะ สูญเสียเนาะ วันนี้จะ ถ้ามันแห้งมันก็พอได้อยู่เนาะ โอ้โหดูสิเนี่ยก็เก็บแกก็เก็บขึ้นเก็บขึ้น โกยไอ้ที่เป็นเศษของ ข้าวนะครับปลายที่ตัด เป็นเศษใบข้าวเอานำขึ้นมาบนบก ให้มันแห้งไป แล้วก็ให้ ทางข้างล่างน่ะถ้าเกิดน้ำแห้งงวดไปก็รอดตายไป ฝาก เห็นใจเนาะ โอเคท่านผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้จะพอแค่นี้ก่อนเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย นะครับเนาะ
เมียอ้อยมาทางลอย
ฝากกดไลค์กดติดตาม
ตีนางสากรเวีย
เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ
เอาสีส้มน่ะที่นัมเบอร์วัน
นี่คือบรรยากาศ ทางเข้าหมู่บ้านตะเป๊ก นะคาบเกี่ยว ด้านทิศใต้ หมู่บ้านปริงนะครับ
ที่ไหนบอกพัด
บริเวณนี้แหละ
พยาบาลที่นู่นเขาเอาที่ไหน
ครับ
จัด
นั่นก็หนองปรือมองไปทางด้านโน้นนะท่านผู้ชม
ปีหน้าหนึ่ง